อืม อุ้ย ระบบน้ำ นี่มันล้นเหรอ ล้นจัดล้นครับใส่เยอะไป เผาด้วยระบบน้ำมัน น้ำมันเครื่องเสียที่เปลี่ยนออกแล้วครับผม นี่คือเป็นการทดลองครับ ถัง เตา ประมาณนี้ ตัวนี้ตัวเดิมอยู่ ใช้พัดลมหอยโข่งตัวเล็กขนาด ดี ซี ครับเครื่อง ดี ซี ตอนนี้ ทดลองว่า ฟืนไม่เต็มถังนะครับฟืนไม่เต็มถังเพราะหาฟืนไม่มี ตัวนี้เป็นของอีกชุดหนึ่งครับผมมาลองไว้เฉย เอามาลองถังไว้เพื่อช่วงทดลอง ตอนนี้ยังไม่ติดนะครับถ้าไม่ติดก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามันติดเดี๋ยว ดูผลงานการติดฟืนฟืนติดแล้วแก๊สจะไหลบนจะไม่มีควันนะครับ นี่คือทำสูตรไร้ควันไม่เอาน้ำควันไม้ครับ ไม่เอาน้ำควันไม้ไม่เอาน้ำส้มควันไม้ คือจะทำแบบไร้ควันไม่ให้มีควัน เผาไหม้ควันทิ้งครับไม่ใช่เอาน้ำส้มควันไม้ นี่ผมเปิดฝาถังแล้วเดี๋ยวตัวนี้ก็เริ่ม ฝาถังเริ่มร้อน